Johnny wants my heart for Christmas. You know that, huh, Tommy?
You're safe here, Bob.
อ่า
Don't sweat it.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่
Well, I'll be.
ในรายการ
Edge did it.
Luxier Channel ซึ่ง
Come here, sweetheart.
Luxier Channel ก็วันนี้ก็มา cast เกมเช่นเคยนะครับ
Nilin,
ก็
seems like a lifetime.
เราอยู่กับ Remember Me part ที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราทำการ
You really can't remember this pretty face of mine?
fail ไปเรียบร้อยคือ
Hell,
วิดีโอที่ อัดด้วย
we all lost bits and pieces in the war.
โปรแกรม Action มีคุณภาพคุณภาพที่ต่ำมาก
But you're free, sweetheart. That's what counts.
แต่ความจริงแล้วมันเป็นความผิดของผมเองก็คือเพราะว่าผมลืมปรับให้มันเป็น High พอปรับมันเป็น Medium ปุ๊บภาพมันก็จะดูแ ตกๆถึงจะปรับเป็น 720p ได้แต่มัน
First things first, sister. Let's get you out of those straps.
ก็ ไม่มีประโยชน์ ซึ่งตอนนี้Nilin หรือถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นนักล่าความทรงจำมีได้มาพบกับเพื่อนเก่าของเธอ ซึ่งความทรงจำของเธอได้ขาดหายไปนะครับ และตอนนี้ใครวะเนี่ย ซึ่งผู้ชายคนนี้รู้สึกจะเป็นเพื่อนกับ Nilin มาก่อน แต่ว่า Nilin ความทรงจำหายไปหมด เลยก็เลยลืม
That glove over there
จำไม่ ได้
is yours.
ซึ่ง เขากำลังพูด
Rescued it from the safe house, along with your fancy combat
ถึง ถุงมือของนิวเลียนที่
Lucky thing the squad came
เอาไว้ ใช้ในการ
off.
ทำการต่อสู้นะครับ รู้สึกถุงมือชนิดนี้จะสามารถเป็นอุปกรณ์ขอ
Now this,
ง Hunter Memory Hunter นะครับ
100% Nilin.
ก็คือเอาไว้สำหรับเปลี่ยนความทรงจำข
Way above the model I used to
องคนอื่นนะครับ จะสังเกตได้ เห็นได้ว่าตรงข้าง
Be honest,
หลังคอของ
you're the only one who can use
แต่ละคนนะครับ จะมี
What did they do to you?
อะไรวนๆอยู่นั่นคือแผงควบคุมความทรงจำครับ มันก็เหมือนกับ Memory Chip ที่เอาไว้ควบคุม
it.
ความทรงจำของคนนะครับ
Down there,
ประมาณว่า ปกติเวลาเราแก่เฒ่าแล้วเราก็จะลืมความทรงจำไป
they locked you.
แต่ ว่า
Unlike you,
ตอนนี้ถ้าเกิดใช้สิ่งนี้เราก็จะไม่ลืมไปนะครับ
I had to stay through the whole program.
ซึ่งการทำอย่างนี้ก็ทำให้มีการบางคนก็เกิด
Well then,
เชื้อโรคอะไรสักอย่างขึ้น
let's get you changed.
ก็ต้องลองมาดูกันนะครับ ตอน นี้
Your combat skin
เราก็จะมา เปลี่ยนชุดกันนะครับ
is in the locker.
ซึ่งไม่มีห้องเปลี่ยนชุดด้วยเอ้ยชุดชุดสวยดีนี่นะ ชุดสีขาวนี่มันเข้ากับฉันจริงๆเลยนะเอ้ยเปลี่ยนชุดก่อน โอ้ยเหล้ากูหมดแล้ว เอ้ยไปเอาเหล้ากูมาอีกดิสาดเอ้ย เฮ้ย
Bob!
มีใครเปลี่ยนชุดอยู่เนี่ย ไอ้เชี่ยมึงอย่ามามองนะเว้ย นี่
Johnny!
เพื่อนกูเปลี่ยนชุดอยู่ ไอ้เหี้ยออกไปเลยปะ
Big advantage with the natives is they've got the memory
ชิง ในสุดฉันก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ชุด แม่งเท่ดี
No risk of him handing you over to Olga Sedova.
The bounty hunter?
เรียบร้อย
Is she dangerous?
Determined. She'll turn the slum inside out for cash.
เธอน่ากลัวไหม เฮ้ย
Not
กำลังพูดเอ๊ะคนนั้นไงฉันมาจับแก
catch. Barely outside and already working.
Dylan?
นิวเลียนนิวเลียนนิวเลียนโอ้อะ โอ้ เฮ้ย
This is for you, David.
นี่สำหรับมึงเดวิด กด E เพื่อที่ทำการรีมิกความทรงจำของ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่ออัลกานะครับ ชิงโวโวโว อาจจะอะ โอ้เยี่ยม อัลกา memory 3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เป็นเวลา6:43 6 โมงนี่6 โมงเย็นหรือ6 โมงเช้าวะ ลืมดู น่าจะ PM อะ6 โมงเย็น 6 โมงเย็น43มั้ง รู้สึก ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในความทรงจำของอัลกานะครับ เราสามารถ นิวเลียนสามารถเปลี่ยนความทรงจำของคนอื่นได้ครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่า Objective หลักเขาให้ทำอะไร ที่ผมรู้เรื่องเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมอะไรนะครับ คือผมคราวที่แล้วผมเพิ่งมาอัดอะครับ แล้วมาเผอิญว่ามันอัดไม่ติดเสียงผมว่ามันไม่เข้าไป ในเกม
This memorial transfusion has a good chance of keeping your husband,
ก็เลยเซ็ง มากเนี่ยอุตส่าห์นั่งเล่น
Mrs. Sadova.
chapter ที่แล้ว part ที่แล้ว
Shared
ใหม่เพื่อที่จะมา
memory has extremely positive impact on
อัด chapter นี้ให้ทุก คนดูนะครับ เนี่ย เห็นถึงความพยายามของผมหรือยังล่ะ ครับ
the serum that your husband
ก็เป็น เกมที่ใช้ได้อยู่นะครับ
suffers from
เกมนี้
excessive memorial
ซึ่งตอนนี้คุณหม
deletions,
อกำลังตรวจ
dependency on
สอบความทรงจำของเดวิดคนนี้นะครับเดวิดคือผู้ป่วยคนนี้ที่เป็นเพื่อน
stereomnemonic triggers.
เอ้ยไม่ใช่เป็นเพื่อนอะเป็นรู้สึกจะ เป็นแฟนของ
Heightened risk of identity.
อัลกา
Short, the inevitable shattering of an already fragmented personality.
รู้สึกเขาจะให้ฉีดอะไรวะ ไอ้สีฟ้านี่คืออะไรไม่รู้อะ แต่รู้สึกว่าพอฉีดเข้าไปแล้วจะทำให้คนไข้สงบขึ้น
Here, these endorphins should lubricate the process and help ease
เยี่ยม ซึ่ง
his receptivity.
การปรับเปลี่ยนความทรงจำนี้จะทำให้ความทรงจำของอัลกาปรับเปลี่ยนไป แต่ไม่รู้ว่าความทรงจำชีวิต ความจริงมันจะเปลี่ยนไหม นะ
Come on, David. Remember us. Remember yourself.
แล้วเข้า
Memorial transfusion.
เดวิดจำใช้ได้
<laughs> Don't worry.
ซึ่งตรง นี้ผมไปเล่นมาแล้วนะครับ
In case the
เพราะว่า
of
อย่างที่บอกไป
memorial.
ผมอัดแล้วเสียงมันไม่ติดก็เลยต้องมาเล่นใหม่ ผมเผลอทำไอ้อัลกาตายไปด้วย โคตรบ้า
Everything will be all right
ทุกอย่างจะดีเมื่อเวลาผ่านไป
with time.
Yes,
ใช่
of course.
แน่นอน แล้วตอนนี้ข้อมูลของนิวเลียนก็โผล่มาครับ เป็น
Initial results are encouraging.
เหมือนจะเป็นข้อมูลแล้วก็มี
Need to schedule more treatments.
เงินค่าหัวติดอยู่ ด้วย
Great deal more. It's an extremely expensive process.
Continue, Dr. Quaid. I can cover his treatment.
โอเคนะครับ แล้วออก้าก็จะทำ Objective ก็คือให้ ด็อกเตอร์ควิดอยาก kill เดวิด ตรงนี้ผมขอเล่นไปเลยนะครับ แบบว่าพอดีว่าผมรู้สึกว่าผมจะทำได้แล้ว คือ การหมุนเมาส์ให้หมุนกลับไปก็จะ ให้ผ่านไปช่วงเวลาที่ เดวิดไอ้นี่ การหมุนเมาส์ทำให้ เราสามารถหมุนเหมือนวิดีโออะ ตรงนี้มันจะให้ปลดล็อกแท็บ ซึ่งมันเหมือนกับเป็น example ให้ เราดูเฉยๆ
Is the best hospital for the treatment of
ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
memorial afflictions.
ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดปลดมือเฉยๆมันจะไม่มีอะไรครับ เพราะว่า objective หลักของ เราคือ
Everything will be all right.
ต้องให้ไอหมอคนเนี้ย
Time.
คิว ฆ่าไอเดวิดนี่เพื่อที่ทำให้อัลก้ามันเกลียดพวกองค์กรนี้นะครับ
Ah, good. The initial results are encouraging.
รู้สึกจะทำให้เป็นพวกเดียวกับเรามั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Schedule more treatments.
หรือทำให้ความทรงจำของอัลก้าเจ็บปวดก็
Great deal more.
ไม่รู้
It's an extremely expensive process.
Continue, Dr. Quaid. I can cover his treatment.
ฉันสามารถจ่ายที่การรักษาของเขาได้ ซึ่งการปลดล็อกกุญแจมือไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปทำอย่างอื่น อะไรหมุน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 ซึ่งตรงนี้ผมรู้มาแล้วนะครับว่ามันต้องทำยังไง อ่าฮะ รู้แล้วนะ โอ้ ให้ว่องดิ ให้ว่อง ให้ไว นั่นแหละ หมุนกลับ
The Nymphi is the
โอ้ ผิดผิด ผิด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  วนกลับ วนกลับก่อน วนกลับ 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 วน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  วนวนวน เออ นั่นแหละ วน วนกลับไปครับ ซึ่งการที่ทำให้ด็อกเตอร์ฆ่าเดวิดได้นั้น จำเป็นต้อง ไอ้นี่ อึบ อึบ
Exterior mnemonic triggers.
ต้องให้เครื่องเนี่ยมันปล่อยสีแดงออกมา นี่ไง จากปกติเนี่ยถ้าเกิดสีฟ้ามันทำให้ อารมณ์ หายไอเนี่ยหายโกรธนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดปรับเป็นสีแดงมันทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เราขอเลื่อน ให้นี่มาตรงนี้ด้วย คือ อันนี้ผมเล่นไปแค่นิดเดียวเองก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันถูกเปล่า
Shattering
กด print machine ด้วย ไม่รู้กดไปทำไม
already
ทีนี้เราก็จะหมุนกลับนะครับ หมุนไปอีก
help ease
ห้ามกดตรงนี้ครับ อันนี้ผมโคตรเฟลอ่ะ คือถ้าเกิดกดตรงเนี้ย ความ ทรงจำของเดวิดจากที่ปกติตรงเนี้ยครับ มันความทรงจำของออก้ามันจะเข้าไปหาเดวิดเพื่อให้เดวิดจำได้ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดปรับตรงเนี้ย ความทรงจำของเดวิดจะเข้าไปหาออก้าแทนทำให้ออก้าตายห่า
help
ดังนั้นเราก็เราหมุนกลับนะครับ หมุนหมุนหมุนนี่
memories.
ว้าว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 ลืมให้คนดูฉากสำคัญนะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็คือ ตรงนี้หลังจากที่ เราหลังจากที่หมอฉีดยาเข้าไปแล้วทำให้เดวิดเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
Tachycardia.
เฮ้ย นี่มันบ้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
Unusual.
ด็อกเตอร์
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้น คะ
He's a little flustered, that's all. Nothing to worry about.
เขาเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรที่ต้อง เป็นห่วง
Try to focus on peaceful memories.
พยายามที่คิดถึงความทรงจำอันพิชเอ้ยเชี่ย นี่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 เราลองปลดหน้ากากดูปลด พอปลดหน้ากากนะครับ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น
Come on, David.
เดวิด
Remember us.
จำฉันให้ได้
Remember yourself.
จำคุณให้ได้
Child of the clouds, what you crawl?
ใช่ใช่เอาเดอะคาว what do you want what
The flies eat me! The flies hate me!
ความทรงจำกินฉัน ความทรงจำเกลียดฉัน นี่ แล้วเราจะหมดปลดข้อมูลตรงนี้ครับ ชิง ทีนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สกัม เอาแล้วไง มันเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ได้ยังไง Take my eye เอาตาฉันไป เอ้ย ไม่ ไม่ อย่า ฮ่า ไม่ เฮ้ย ไม่ แล้วเราก็ทำการให้ด็อกเตอร์ฆ่าไอ้นี่แล้วเรียบร้อย จบสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้ว เยียบเรียบร้อย ทีนี้ครับ เราจะมาดูกันครับว่ามันจะเป็นอะไรขึ้น ถ้าเกิดเดวิดถูกฆ่า ตาย <laughs> ชิง
I'm not here to take you in.
ฉันไม่มาที่นี่เพื่อจะฆ่ามึง
Do you still plan to take down Memorize?
เยส
Yes.
<laughs> โคตรว่า
We share the same enemy.
Well, there's a turnaround. I mean, a happy turn-up. For everyone.
For everyone เออแม่งโดน หลอก
Has her own reasons. Actually, just the one reason.
The great Olga Sedova siding with the errorist revolution.
โคตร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 ง่างอ่ะ
Must be something in the water.
ออก้าแม่งถูกเปลี่ยนความทรงจำจนโดนหลอกให้เป็นพวกเดียวกัน
Last time I took you in, you were young and quick on your feet.
<laughs>
Just because you're not on my list doesn't make us drinking buddies.
ความสามารถใหม่
Don't sweat it.
โคตรเจ๋งอ่ะแบบเจ๋งจริงๆอ่ะแบบ
I'll cancel your romantic weekend for two.
เอาคนอื่นเอาตัวร้ายมาเป็นตัวดีได้
But there's a rendezvous with high society,
มึงมีความคิดอะไรดีๆไหม
and the roof is alive with surveillance. Have you got any ideas?
Oh, I got better than ideas.
โอ้ฉันมีความคิดที่ดีมากกว่าดี เยสเรียกเครื่องบินมาได้ด้วยครับเชี่ยร้านกูร้านกู
That's The Nilin I know. A magician.
นั่นคือ Nilin ที่ ฉัน
Nobody can turn heads quite like you.
จำ ได้ ไม่มีใครที่จะ สามารถเป็นปฏิปักษ์กับเธอได้
First you hit me, then you ruin my little business. You want a love-hate relationship, you've got one.
ตอนแรกเธอก็มาต่อยฉันทีนี้ เธอก็มาทำให้
Whatever, we're wasting time.
รังของฉันพัง เนี่ยนะ ร้านของฉันพังเนี่ยนะ เราหมดเสียเวลามามากแล้ว
Thanks. Tommy, truly.
ขอบใจมาก ทอมมี่
You haven't lost it, sweetheart.
มึงยังไม่เสียมันไปซะหมด
Edge was right to bet it all on you.
Everything ทุกคน
Everybody's counting on you!
ทุกคนหวังกับมึงไว้สูงนะเว้ย Nilin ชิง รู้สึกว่า ไอเดวิดจะไม่ได้ตายจริงๆนะครับ ร้านกูพังแล้วนี่กูจะทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ทำไม frame rate เมื่อกี้ตกวะ โอเคครับ พาร์ทนี้ก็ต้องขอตัวจบลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกจะเกือบจะครบ 15 นาทีแล้วแหละ ก็
My head may still be full of amnesia, but the risks Tommy and Edge have taken to free me have got me feeling troubled.
ถ้าเกิดใครชอบ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ ครับ ไลค์ แชร์ อะไรพวก เนี้ย
Now they want me to punish Neo Paris's piggy for free.
แล้วถ้าเกิด มี อยากจะคุยกับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือไม่
Edge talks about a clandestine initiate to the occult in the heart of the slot machine
ก็ สามารถไปที่แฟน เพจ Facebook แฟนเพจได้ครับ เดี๋ยวนี้ ใครๆก็มีแฟน Facebook แฟนเพจกันทั้งนั้นเลยครับ
about a total wake-up of the Kreisau making it fertile for the seeds of revolution.
แหมดีจริงๆเลย โอเคครับ งั้น ก็
And we'll meet.
ไว้ เจอกันใหม่
Though it's far illegitimate,
พาร์ท หน้านะครับ
it's his friendship that has been troubling to my own thoughts.
สวัสดีครับ